ดูในมุมที่ชาวกัมพูชาไม่เชื่อว่าเมืองไทยจะดังทั่วโลกกันบ้างแล้วกันนะฮะ เรื่องนี้ครับมันเริ่มมาจากความเห็นที่เขาบอกว่า บ่อยครั้งเขาไปเจอในโซเชียลมีเดียแล้วก็มีคนพูดถึงว่าประเทศไทยทั้งประเทศนั้นมีชื่อเสียงดังกว่านครวัด แต่ผมกลับคิดว่าคนจากทั่วโลกที่เขาเดินมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่แค่ไทยเนี่ย เขาหลงใหลในสถาปัตยกรรมโบราณหรือไม่ก็ศาสนสถานที่เป็นมรดกโลก แน่นอนว่ามันย่อมเป็นสไตล์คล้ายๆกับนครวัดนี่แหละ ไม่ว่าจะเคยมาเยือนหรือไม่ก็ตามเขาจะติดภาพจำประมาณนี้กัน คุณลองถามนักท่องเที่ยวจากยุโรปหรืออเมริกาหรือแม้แต่ญี่ปุ่นอีกครั้งว่า เขาให้กรุงเทพโด่งดังกว่านครวัดไหม ผมคิดว่าคำตอบอาจจะมีหลากหลาย แต่ผมเชื่อว่าถ้าถามว่ารู้จักนครวัดโดยตรงไหมหรือแม้กระทั่งเปิดรูปให้ดูผมมั่นใจว่ามากกว่าครึ่งเขาจะพยักหน้าและก็ยืนยันว่าเคยรู้จักหรือเคยเห็นสิ่งเหล่านี้จากที่ไหนสักที่ แต่ถ้าว่าเรื่องนี้นะครับความเห็นของชาวกัมพูชาด้วยกันเองนะครับก็บอกว่าแต่บางทีเขาอาจจะจำมาจากประเทศไทยอีกทีก็เป็นได้นะอันนี้ก็เป็นอีกมุมนะครับที่ก็มองแตกต่างกันออกไป ภาพของสถาปัตยกรรมแบบนี้คนจากทั่วโลกอาจจะเคยเห็นมาจากประเทศไทยก่อนที่จะมาเห็นนครวัดซะด้วยซ้ำเราลองมาดูเหตุผลทั้งสองมุมมองกันครับ คือในมุมของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับโอ้โหพี่น่าจะมาอยู่เมืองไทยเลยไหมเนี่ยคือคนนี้นะครับบอกว่า เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก่อนนะ เมืองไทยน่ะโด่งดังทั่วโลกจริงโด่งดังแบบทั่วโลกจากหลายๆด้านเลยแต่ผมก็ยอมรับว่านครวัดของเราก็โด่งดังด้วยแต่มันมีแค่ตรงนั้นจริงๆชื่อเสียงระดับโลกของนครวัดในวันนี้ในอีกมุมหนึ่งผมก็คิดนะว่า มันไม่ได้เกิดจากการยืนอยู่ลำพังแล้วก็ดังขึ้นมาเลย แต่มันผ่านแรงขับเคลื่อนจากกระแสความนิยมของแหล่งท่องเที่ยวในมุมอื่นๆด้วย อย่างจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างไทยเนี่ย มันเหมือนกับว่าไทยก็อยู่เบื้องหลังในการสร้างการจดจำให้กับผู้คนไปในตัว ผมไม่ได้บอกว่านครวัดโด่งดังด้วยตนเองไม่ได้นะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่เพียงแต่ว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้ไทยเองก็นำเสนอสู่สายตาชาวโลก โดยอีกความเห็นนะครับก็เข้ามาบอกว่า คนทั่วไปนะอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมืองไทยก็เต็มไปด้วยปราสาทหินสไตล์เขมรที่ยังสภาพดีอยู่เขาใช้คำนี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพนมรุ้งปราสาทหินพิมาย นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่านครวัดมาก่อนแต่เขาอาจจะเคยเจอภาพเกี่ยวกับปราสาทหินเหล่านี้ผ่านโปสการ์ดหนังสือท่องเที่ยวภาพยนตร์ แต่แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมามันมักจะไปทางไทยก่อน เพราะการที่เห็นผ่านโปสการ์ดหนังสือท่องเที่ยวหรือแม้แต่ภาพยนตร์ นั่นคือสิ่งที่ไทยออกไปสู่สายตาชาวโลกมาก่อน คือยังไงก็เริ่มก่อนอยู่แล้ว แน่นอนพอพวกเขาค้นคว้าต่อก็อาจจะพบว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้มีต้นแบบอยู่ในกัมพูชาในที่สุดอันนี้ก็พูดแบบเหมือนกลางๆอยู่นะเหมือนกับบอกว่าคือถ้าเป็นในสายตาชาวโลกการได้เห็นก่อนเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นทางไทยมากกว่าแน่นอนต้องโด่งดังกว่าอยู่แล้ว แต่พอมาเห็นความเป็นต้นแบบจริงๆก็อาจจะมองว่าอยู่ในกัมพูชาแต่ว่าทางฝั่งของคนที่มองว่านครวัดน่าจะดังกว่าไทยทั้งหมดนะครับก็ยังยืนยันอยู่นะครับเขาบอกว่า แต่ภาพในหัวของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะเมื่อพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมคิดว่านครวัดนี่ปรากฏก่อนคำว่าไทยด้วยซ้ำโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ คือจะไม่คิดว่าแบงคอกดังกว่าเลยเหรอ โดยคนนี้นะครับบอกว่าแน่นอนว่าคนทั้งโลกรู้จักเมืองไทยอยู่แล้วแหละแต่เมื่อพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆอะไรที่แตกต่างจากภูมิภาคอื่นๆในโลกนี้ มันก็คือภาพลักษณ์ของมรดกอารยธรรมโบราณชื่อนครวัดแทบจะขึ้นมาอันดับต้นๆขึ้นอันดับต้นๆก่อนจะถึงชื่อของกรุงเทพไปซ้ำคือแน่นอนว่าอาจจะมีคนคิดว่าไทยดังกว่าเมืองไทยดังกว่า แต่นั่นเป็นเพราะคุณเห็นภาพในชีวิตประจำวันของโซเชียลมีเดียคือถ้าดูแค่ในโซเชียลนะเมืองไทยดังกว่าอยู่แล้วแหละ แต่การเห็นบ่อยจนจดจำความยิ่งใหญ่ในความทรงจำอันนี้แหละผมคิดว่านครวัดค่อนข้างจะกินขาดเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่านครวัดโด่งดังก่อนตั้งแต่ที่ไทยจะทำการตลาดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกพูดง่ายๆก็คือโด่งดังมาก่อนที่ไทยจะประสบความสำเร็จในด้านของการท่องเที่ยว เมืองไทยเพิ่งจะมาโด่งดังตามมาในช่วงที่พวกเขาทำการตลาดแล้วก็สร้างแบรนด์ไทยแลนด์ ประเทศไทยเก่งมากเลยในเรื่องของการสร้างแบรนด์ไทยแลนด์แน่นอนว่ามีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาชาวตะวันตกแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแหละคือกินเวลาไปตั้งแต่ 50-60 ปีเป็นต้นไป ผมบอกได้เลยว่านครวัดโด่งดังอยู่แล้วชื่อของ Thailand Bangkok เพิ่งจะมาโด่งดังระยะ 30 ปีให้หลังนี่เอง โดยความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคือผมเข้าใจได้นะว่าเรากำลังภาคภูมิใจกับสิ่งที่มีอยู่แต่เราก็ต้องพูดถึงการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มันไม่ใช่แค่อยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วคือถ้าเป็นในมุมนี้นะเรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะเราอาจจะมีเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ได้มีมากมายที่จะโด่งดังเท่าไทย คือเรื่องอื่นน่ะพยายามเอาชนะได้เนี่ยก็ดีอยู่แต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยว คือถ้าการท่องเที่ยวเราโด่งดังมากกว่าจริงป่านนี้เราก็คงทำรายได้การท่องเที่ยวได้มากกว่าแล้วไหมถูกไหม แต่ปัญหาก็คือเราไม่อยากจะยอมรับในตรงนี้และก็พูดย้อนไปตั้งแต่60ปีที่แล้วซึ่งมันนานเกินไปคือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะสถานที่ดังๆในระดับโลกที่ไม่ต้องทำการท่องเที่ยวอะไรใดๆมันก็ดังได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือมันควรจะนับตั้งแต่ช่วง 90 เป็นต้นมาหรือช่วงยุค 2000 เป็นต้นมา ตั้งแต่ประเทศไทยวางระบบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของพวกเขาเป็นจริงเป็นจังเนี่ย นี่แหละคือช่วงเวลาที่ทำให้หลายๆเมืองของไทยเติบโตมากๆในด้านของการท่องเที่ยว ถึงขั้นเป็น iconic ระดับโลก คือเป็นไอคอนได้เลย แต่นครวัดเป็นไอคอนได้ไหม มันก็อาจจะเป็นได้แค่ในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความเป็นเมืองไอคอนระดับโลกทางด้านการท่องเที่ยวอันนั้นไทยทำหมดแล้วอย่างเช่นการทำให้กรุงเทพเคยติดอันดับเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน คือสิ่งนี้นะมันยังไม่ได้เป็นจุดที่นครวัดไปถึงเลยนะ ไหนจะเชียงใหม่ที่กลายเป็นเมืองยอดนิยมของนักเดินทางสายวัฒนธรรม และไหนจะเป็นกระแสมากๆในจีนนะช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเป็นกระแสมากเลยจากภาพยนตร์ชื่อดัง ไหนจะมีภูเก็ตสมุยกระบี่ซึ่งก็เป็นหมุดหมายอันดับต้นๆของคนยุโรปอเมริกันอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับของเรา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะไปแค่เสียมเรียบ บางทีไปเสียมเรียบไปแค่ดูนครวัดแล้วก็กลับ คือมันเห็นได้ชัดว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ยทำได้หลากหลายกว่ามาก แต่ในอีกมุมนึงนะครับก็ยังพยายามหาเหตุผลยกมาอยู่นะครับเขาก็บอกว่าก็ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่โตมากกว่า พวกเขาก็เลยมีงบในการทำการตลาดโปรโมทได้โด่งดังมากกว่า นั่นก็เลยทำให้ในช่วงตั้งแต่ทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็เลยก้าวข้ามไปได้ผมยอมรับในส่วนนี้ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ในส่วนของการทำการตลาดจนโด่งดังมากกว่าอันนี้ยอมรับได้นะกับประเทศไทยเพราะว่าเป็นเรื่องของเงินทุน แต่ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยคือประเทศที่ทำให้นักเดินทางรู้จักความเป็นเขมรหรือว่าสไตล์เขมรเลยอันนี้เกินไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่โต้แย้งมองอีกมุมนะครับก็ยังบอกอยู่ว่า แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้เนี่ยมันก็เกิดจากไทยทั้งนั้นนะโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน อาจจะยากที่จะยอมรับแต่ผลจากการที่ไทยไปทำการตลาดจากทั่วโลกแหละก็เลยทำให้ผู้คนมาเที่ยวบ้านเราด้วย ผมคิดว่ากลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆนะ บางคนอาจจะไปเที่ยวประเทศไทยในโซนบุรีรัมย์ศรีสะเกษหรือแม้แต่สระแก้วคือมาใกล้กัมพูชาแล้วแหละแล้วก็ประหลาดใจทำไมพบสถาปัตยกรรมแบบนี้ทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงมีในไทยจากนั้นพวกเขาก็ค้นหาเพิ่มเติมแล้วก็พบว่าในกัมพูชามีสิ่งที่สุดยอดสุดๆนั่นเอง โอ้โหอันนี้ก็บอกว่าบ้านเขาสุดยอดนะครับส่วนนี้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ผมกลับมองนะว่าไทยเปรียบเสมือนเป็นผู้แสดงตัวอย่างหรือว่าโชว์เคสให้โลกได้เห็นแบบว่าเอาไปโชว์ให้ ทั่วโลกได้ดูแล้วจากนั้นเขาก็เลยมาดูของจริงผ่านเขมร ก็ยังภูมิใจในบ้านเขาอยู่นะครับ ความเห็นถัดมาอีกครับบอกว่า ประเทศไทยอาจจะมีส่วนทำให้ศิลปะเขมรไม่ถูกลืมในช่วงที่บ้านเราเงียบเสียง ก็นึกภาพดูแล้วกันว่า เราเหมือนว่าหายไปในช่วงเวลาหนึ่งเลยในการที่จะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาแต่ว่าประเทศไทยนะอยู่ในช่วงเริ่มต้นดึงดูดให้คนเข้ามาแล้ว ผมเข้าใจได้นะว่าบางคนอาจจะมองว่าไทยกำลังทำให้วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ในแถบนี้กลายเป็นของตนเองดูเป็นเอกลักษณ์ของไทยคนก็จำว่าเป็นของไทยไปเลย แต่ในอีกมุมนึงในช่วงที่ไทยเริ่มทำการท่องเที่ยวเรานะยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วต้องคิดในมุมนี้ด้วยนะว่านั่นคือสิ่งที่ไทยทำให้โลกไม่ลืมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในแถบบ้านเรา พูดมาก็มีเหตุผลอีกนะแบบนี้ ทีนี้ครับก็มีคนพูดถึงนะครับว่าทำไมมีบางคนในบ้านเขาเน่ะเข้าใจผิดนะครับว่านครวัดคือสิ่งที่น่าจะโด่งดังกว่าไทยมากๆโดยคนนี้พูดถึงมุมมองนี้มาครับ โดยก็บอกว่าเพราะความเข้าใจนะครับของคนกัมพูชาบ้านเขาอะนครวัดคือสิ่งเดียวเลยที่เด่นที่สุดในประเทศ กัมพูชาไม่มีแลนด์มาร์คหรือสถานที่อื่นใดที่เป็นที่รู้จักระดับโลกเทียบเท่ากับนครวัด นครวัดก็เลยกลายเป็นจุดแข็งที่สุดของประเทศ ดังนั้นก็ไม่แปลกนะที่ผมคิดว่าในโลกออนไลน์ก็จะมีคนมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆแต่ทีนี้มันก็เลยทำให้ทุกคนไปพุ่งที่นครวัดอย่างเดียวเลยว่านี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคไปด้วยในไทยไม่มีอะไรเกินนี้แต่ความเข้าใจในเรื่องของความโด่งดังมันต้องมองอีกแบบหนึ่งโด่งดังไม่ได้แปลว่าต้องยิ่งใหญ่ มันอาจจะเป็นเมืองเมืองนึงที่ดึงดูดผู้คนได้มากแค่นั้นก็โด่งดังมากกว่าแล้ว ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่า สิ่งที่ทำให้เมืองไทยโด่งดังได้เพราะว่าการตลาดที่สุดยอดใช่เมืองไทยทำการตลาดดีมีเทศกาลมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังต่างๆมาตลอดเลยในยุคหลังๆแต่สิ่งที่คุณลืมไปก็คือนครวัดโด่งดังด้วยตนเองนะโอเคอาจจะมีกระแสส่วนหนึ่งจากการที่หลายๆคนลองมาเที่ยวไทยและถูกใจและก็อาจจะเผลอเห็นนครวัดเข้าในยุคหลังๆก็อาจจะใช่ แต่นั่นแสดงให้เห็นว่าเราไม่ต้องลงงบประมาณโปรโมทอะไรมากมายแบบที่ประเทศไทยทำจนเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวขนาดใหญ่แบบนั้นนครวัดก็สามารถรักษาความโด่งดังของตนเองได้อยู่ทุกยุคทุกสมัยนี่แหละคือความเป็นอมตะเลย มีกี่สถานที่ในไทยที่จะเป็นได้แบบนั้นแม้แต่สถานที่ที่เป็นอ่าวที่สวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ย คือก็ยังต้องพึ่งพาความนิยมจากภาพยนตร์เลยต้องไปฉายในภาพยนตร์ต้องไปปรากฏในภาพยนตร์คนถึงแห่มากันเยอะแยะมากมายคือถ้านครวัดอยู่ในภาพยนตร์ชื่อดังแบบนั้นอยู่ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดอยู่บ่อยๆครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าคนก็แห่มาทั้งโลกคล้ายๆกันนั่นแหละนั่นคือข้อได้เปรียบที่ทำให้สถานที่ของไทยเติบโตขึ้นมาได้ และต่อให้ยุคนี้นะคนไปเที่ยวไทยมากกว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นจำนวนคนที่ไปเที่ยวเยอะไม่ได้แปลว่าโด่งดังกว่าเสมอไป ถ้ามีคนดูฟุตบอลเยอะกว่าดูโอเปร่ามันไม่ได้แปลว่าโอเปร่าจะด้อยกว่าฟุตบอลนะโอ้โหยกมาเปรียบเทียบได้ไงเนี่ย ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับคนนี้บอกว่ามันก็ต้องยอมรับความจริงบ้างไม่ยอมรับเลยก็ไม่ได้นะ คือผมก็เป็นคนที่รักบ้านเกิดของตัวเองแหละแต่อย่างไรก็ตามอะไรที่มันเป็นโลกความจริงยุคนี้เราก็ต้องพูดถึงในมุมนี้ด้วยนครวัดยิ่งใหญ่ใช่นครวัดเคยเป็นจุดหมายในฝันของนักเดินทางแล้วก็ใช่อีกนี่คือสัญลักษณ์ของอารยธรรมอันล้ำค่าที่ทั้งโลกก็สนใจ แต่ถ้าให้พูดตามตรงและอิงจากข้อเท็จจริงในยุคปัจจุบันเอากระแสในยุคปัจจุบันเลยนะ เราต้องยอมรับให้ได้ว่าประเทศไทยน่ะในภาพรวมทั้งหมดโด่งดังและส่งอิทธิพลระดับโลก ทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่านครวัดไปแล้วอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่จำนวนคนมันไม่ใช่แค่ในโซเชียลที่คุณยกมาเป็นเหตุผลแต่ในโลกของความรู้สึกของคนต่างชาติณปัจจุบันน่ะเมืองไทยคือประเทศที่รวมเสน่ห์ครบเครื่องเกินกว่าที่จะเทียบเพียงแค่หนึ่งสถานที่คือมีหลายสถานที่มากเลย อย่างเช่นสถิตินักท่องเที่ยวไทยที่ทิ้งห่างกัมพูชาเกิน5เท่าโดยเฉลี่ยนะโดยทั่วๆไป อย่างเช่นก่อนปิดประเทศประเทศไทยนี้ไต่ไประดับเกือบ40ล้านคนน่ะคุณคิดดูแล้วกันในขณะที่นักท่องเที่ยวกัมพูชายังอยู่หลักล้านอยู่เลยยังอยู่6ล้าน7ล้านอะไรประมาณนี้อันนี้คือช่วงที่เยอะสุดๆของทั้งคู่แล้วนะ คือมันก็ยืนยันได้เลยว่า คนส่วนใหญ่เขาเลือกประเทศไทยมากกว่ากัมพูชาแบบไร้ข้อสงสัยอันนี้ผมพูดถึงในมุมการเข้าไปเที่ยวการเข้าไปอยู่อาศัยเฉยๆขณะเดียวกันนะครับความเห็นของอีกคนนะเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า ก็เพราะแบรนด์ประเทศไทยนะติดอันดับโลกในทุกปีแหละ คือผมก็มาจะเห็นสื่อในระดับโลกสื่อท่องเที่ยวเองก็จะพูดถึงในมุมนี้ด้วย อย่างเช่นก่อนหน้านั้นก็เห็นพูดถึงบ่อยมากเลยกรุงเทพเมืองอันดับหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลก4ปีซ้อนอะไรพวกนั้นน่ะ คือก็มีแต่ข่าวจากทางฝั่งไทยนะแล้วก็เป็นการพูดถึงจากทางฝั่งนั้นมากกว่า ครั้งหนึ่งผมเคยเห็นว่าแซงหน้าทั้งปารีสนิวยอร์กลอนดอนโตเกียวซึ่งนั่นคือเมืองชื่อดังของโลกแต่ไทยก็ไปติดอันดับประเทศและก็เมืองที่เป็นที่นิยมอยู่ทุกๆปี กัมพูชาของเรามักจะอยู่ปลายๆซะมากกว่าหรือไม่ติดเลยนอกเหนือจากการพูดถึงนครวัดแบบเฉพาะเจาะจง โอเคผมก็เห็นด้วยแหละถ้าพูดถึงแค่นครวัดเฉพาะเจาะจงเอาไปเทียบกับตัวสถานที่เฉพาะเจาะจงของไทยด้วยเช่นกันอย่างเช่นวัดบางแห่งในไทยอย่างเงี้ย นครวัดก็จะโด่งดังมากกว่าได้อยู่แล้วถ้าพูดถึงแค่สถานที่ แต่ในวันนี้คุณสนทนากันในมุมที่ว่าเป็นเมืองไทยทั้งประเทศเลยอันนี้ก็จะสู้ได้ยากหน่อยนะในเรื่องของชื่อเสียง แต่ผมก็ยังยืนยันว่าถ้าพูดถึงตัวสถานที่เจาะจงลงไปอันนี้นครวัดได้หลายสถานที่เลยคือโด่งดังมากกว่าหลายๆสถานที่ของไทยด้วย โดยบางคนนะครับก็ขยายไปพูดถึงเรื่องนี้ซะแล้วนะครับก็บอกว่านี่แหละคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของไทยกระจายไปในทุกมิติ ก็เห็นอยู่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยออกมาเพื่อนบ้านมากแค่ไหนเพื่อนบ้านนิยมขนาดนี้แล้วต่างชาติเราจะขนาดไหน อาหารไทยเป็น1ใน5อาหารที่ยอดนิยมมากที่สุดในโลก ร้านอาหารไทยมีในเกือบทุกประเทศแม้แต่ร้านอาหารกัมพูชาอุตส่าห์จะขายอาหารกัมพูชาได้ขายอาหารไทยด้วยเพราะว่า มันขายดีกว่า แฟชั่นนวดไทยมวยไทยปรากฏบนสื่อโลกมาก ในระดับที่เขาแทบจะลืมนึกถึงเราเลยทีเดียวส่วนกัมพูชาเรายังคงมีนครวัดเท่านั้นที่เป็นภาพหลักในสื่อโลก นครวัดของเราโด่งดังจริงแต่ว่าเราไม่มีอย่างอื่นเลยที่เอาไปแข่ง ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่าเอาแค่การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าแค่นั้นก็กินขาดได้แล้วในความเป็นจริง มันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่ที่พีคกว่าเลย ไม่ใช่เพราะนครวัดไม่ดังนะแต่เพราะว่าโลกยุคปัจจุบันมันไม่ได้วัดความสำเร็จจากโบราณสถานเพียงอย่างเดียว แต่โลกกำลังเลือกประเทศที่ตอบโจทย์ความต้องการของการเข้าไปเที่ยวไทยทำได้ดีกว่าตั้งแต่30ปีที่แล้วแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพูดในเชิงชื่อเสียงระดับโลกอย่างแท้จริง เราต้องยอมรับเมืองไทยในภาพรวม คือคุณก็เล่นเอาเมืองไทยทั้งประเทศมาเทียบเลยไงแต่ถ้าเป็นตัวสถานที่ด้วยกันแบบนี้นะพอสู้ได้อยู่บ้าง แต่ความเห็นที่เขามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าพัทยาของไทยนี่น่าจะโด่งดังมากกว่านครวัดแล้วนะ ต้องลงลึกลงเล็กไปขนาดไหนถึงจะสามารถเทียบเคียงกันได้เอาตัวสถานที่ตรงๆเลยงั้นเหรอคือถ้าเอาเมืองผมก็คิดว่าเมืองของไทยก็โด่งดังได้มากกว่าอีกนะเพราะไม่เช่นนั้นคนบ้านเราก็คงไม่ไปทำงานตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆของไทยที่อยู่ทางภาคตะวันออกของไทยถูกไหม คงทำงานอยู่ที่นครวัดหรือแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเราได้มีงานให้ทำได้แล้วโดยที่ไม่ต้องไปทำงานทางฝั่งไทยเลย และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับมีอีกหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดคือการนั่งเล่าสู่กันฟังเรียบเรียงแปลในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับไว้ที่มุมซ้ายล่างด้วยนะครับผมใส่สบายมากๆครับอากาศร้อนๆเนี่ยก็ใส่สบายครับไม่อึดอัดครับสามารถไปจัดมาใช้ได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับวันนี้สวัสดีครับ